สวัสดีค่ะ เมื่อนี้ ช่องพรรณีพาชมก็ได้มา ติดตามผักออร์แกนิกค่ะ เมื่อนั้นมาเบิ่งไว้น้อยๆหนึ่งเด้อค่ะนะ เบิ่งเมื่อนี้ดูค่ะ มา ใหญ่แล้วค่ะ ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นมาถ่ายก่อนค่ะ เพิ่นยังบ่ออกมา ค่ะ งามเร็วอีหลีค่ะ ดูค่ะ เป็นตาสะอ่อนป้าด มาถ่ายเอามุมนี้
ถอดถอดค่ะถอดเลยทุกคนทีนี้เนาะ อ่าหลังจากนั้นเอาเบิ่งตัวอย่างเนาะค่ะ
เบิ่งดูค่ะ ตอนนั้นน้อยๆหนึ่งเด้อค่ะนะคลิปนั่นน้อยๆหนึ่ง เบิ่งตอนนี้ดูค่ะ เบิ่งตอนนี้ดู เบิ่งใบดูพุ่นนะ เบิ่งดูพุ่นนะได้ผลคักอีหลีค่ะ เพิ่นเฮ็ด ค่ะ พุ่นนะ
เฮ็ดจังได เอาอันดับแรกเอาคลี่ออกค่ะ คลี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ
สะอ่อนค่ะ โอ้ย ปืดเป็นตาสะอ่อนอีหลีเด้อค่ะ มาเบิ่งแปลงนี่น้ำค่ะ ขออนุญาตแม่ต่อมแล้วหรอค่ะ มาถ่ายเอาของเพิ่นนะคะ อันนี้แปลงอีกแปลงติดกันล่ะค่ะ ติดกันอยู่น้ำกัน ค่ะ ลองดูค่ะ ค่ะ สะออนค่ะสะออน สะออนค่ะ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดจะเป็นได้ผลดี เป็นแต่ชื่นชมผลงานของเพิ่นอีหลีค่ะผักออร์แกนิกเพิ่น นะคะ คลิปนี้จบส่ำนี้กันเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ